คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Zoo Racing นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปดู Zoo Racing เดี๋ยวผมต้องทำความเข้าใจกับเกมนี้ให้เพื่อนๆรู้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้เลยนะครับ เกี่ยวกับ Zoo ก็กลับไปดู 3 คลิปนี้ได้นะครับ มันจะเป็นการฝากเงินนะครับ เพื่อให้ได้เหรียญ Zoo มานะครับผม ใน Ecosystem ของ Zoo หรือว่าระบบของ Zoo ครับ มีมากมายหลายแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินนะแล้วก็การซื้อ NFT เขาก็จ่ายเป็นเหรียญ Zoo นะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าไอ้ Zookeeper เนี่ย หรือว่า Zoo Racing เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งละกันที่เพื่อนๆสามารถเล่นเกม แล้วก็สามารถจะเอาเงินจากเหรียญ Zoo ไปซื้อ NFT หรือรูปภาพได้ด้วย หรือจะสามารถจะไปฝากเอาไอเทมไปแลกเป็นไอเทมได้นะครับผมและในอนาคตนะครับ เท่าที่ตรวจสอบหรือเท่าที่ดูเนาะ Zookeeper หรือว่าเหรียญ Zoo นะครับยังสามารถใช้ซื้อไอเทมในเกมได้ด้วยนะครับผมเอาละทีนี้ตอนนี้ Zoo ก็มีอยู่ 2 chain ที่ ได้ลงหรือว่าสามารถทำการฟาร์มหรือเข้าไปเล่นได้เนาะก็จะมี Avalanche กับ Wan นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ โอเค หน้าตาเว็บของ Zoo ก็ จะบอกว่าไงเนี่ยมีหลายเว็บแล้วกัน เพราะว่า ตอนแรกเขาอาจจะตั้งใจทำเป็น Zookeeper อย่างเดียวใช่ไหมเรื่องระบบการฟาร์ม ต่อมาก็ขยายเป็น Zoo Ecosystem นะครับ ก็จะมีเรื่องการ bridge การ cross chain ด้วยนะครับ คือเขาพยายามรวบรวมเพื่อให้มันเสร็จสรรพเพื่อให้คนทำงานง่ายแล้วกันนะครับผม แล้วก็มีตลาดของ Zoo เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งใช้เหรียญ Zoo ในการซื้อขายได้นะครับผม ทีนี้ก็มีเกมมานะครับผม เป็นเกมของ Zoo ด้วย ก็คือ Zoo Racing ที่ผมกำลังจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็มีteaser นะ ลองไปดูก็ได้นะครับผม สำหรับตัวละครนะครับ ของ Zookeeper gen แรกจะออกมา10,000ตัวเนาะ มันจะเป็นรูปไฟล์ตัว2ตัวเขาเรียกว่าอะไรพิกเซลนะครับผม เราก็สามารถจะเข้าไปซื้อใน OpenZoo ได้นะ กดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับผม ราคาเหรียญ Zoo ณปัจจุบันอยู่ที่ 50 สตางค์นะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะฝากเงิน สักประมาณ 500 ก็ 250 250 ประมาณนี้นะครับผม เอาละทีนี้มาดู ZooGen กันบ้างนะครับ ราคาต่ำสุดของ ZooGen อยู่ที่ ราคาต่ำสุดของ Zoo อยู่ที่ระดับ normal นะครับ 1,500 ไหนลองดูซิ1,500 Zoo เป็นเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 800 บาทนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถจะไปซื้อ NFT แล้วก็เตรียมในการเล่น ของ Zoo Racing ได้นะครับผม เพราะว่าต้องใช้ NFT ในการเล่นเนาะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนท่านใดนะครับ ไม่มี NFT เดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของการทดสอบแล้วกันนะครับ วิธีการเล่น beta เขาก็บอกว่าให้เรานะครับไปลงทะเบียนหรือก็สมัครให้เรียบร้อยก่อนเนาะ วิธีการเล่นทั้งหมดแล้วก็เว็บไซต์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NFT นะครับ วิธีการดูเหรียญหรืออะไรผมทิ้งไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ และข้อมูลที่อัปเดตนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ใน Twitter เนาะตรงสู่ Ecosystem นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่น beta กันเลยนะครับ อันนี้ผมก็มาทดสอบพร้อมเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ วันนี้วันที่ 26 แล้วนะครับ เกมน่าจะปิดอีกทีหนึ่งนะครับ รอบแรกนะ ปิด beta ของ V1.2 นะครับ วันที่ 29 นะครับผม เพื่อนๆก็ลองเข้ามาเล่นดูก่อนได้นะครับ ว่าชอบหรือเปล่า เอาละเดี๋ยวผมไปดาวน์โหลดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ ลองล็อกอินดูนะครับ Zoo ID เชื่อมต่อกับ MetaMask ดูก่อน โอเคนะครับZoo ID เราก็พิมพ์ ID เข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะให้เชื่อมต่อกับกระเป๋าตังค์เนาะเราก็กดเลือกได้เลยครับมาเชื่อมต่อกับกระเป๋าตังค์ไหน เซ็นอนุญาตนะครับ ให้เข้าถึงข้อมูลหรือเข้าถึงตัวละครของเรานะครับผม แล้วเขาก็จะสร้าง ID ให้เราเนาะน่าจะเป็นอย่างนี้นะ step ที่2นะครับ เขาก็บอกว่าให้เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือก 2FA เราก็ สร้างเลย นำโทรศัพท์ก็สแกนเลยครับผม แล้วเราจะได้รหัส 6 ตัวเนาะ ก็เป็นการยืนยันนะครับกับ ID ที่เราสร้าง BBC ไทยนะครับโอเค แล้วกด confirm เชื่อมต่อ MetaMask นะครับ เราก็จะได้ ID มาเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะจบหมดแล้วนะครับผม เอาละทีนี้เราไปล็อกอินกัน หลังจากที่เราติดตั้งตัวเกมเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกคำว่า Zoo Racing Beta ได้เลย ก็จะเป็นอันเริ่มเล่นเกมเลยนะครับผม ก็จะมีโหมดของการแข่งขันแล้วก็การปรับ custom นะครับผมการปรับ custom ก็น่าจะเป็นเรื่องของการใส่สล็อตของนะครับ เราสามารถที่จะใส่ item ได้เห็นไหมรวมทั้งอาวุธนะครับผมในอนาคตก็น่าจะมี ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับ ระบบที่เปิดเป็นแค่การทดสอบให้เราเข้าเล่นเฉยๆนะยังมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับ ที่กำลัง สร้างขึ้นนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับ NFT ของเรายังไม่สามารถจะนำมาแล้วก็เอามาเล่นได้เลยเนาะเขายังเป็นตัวละครทดสอบเบต้าเหมือนกันหมดเลยทั้ง4สล็อตให้เราเข้าเล่นครับเราก็สามารถจะกดเริ่มเล่นได้เลยตัวไหนก็ได้ครับผม โอเคแล้วมันจะมี2ข้อให้เลือกเนาะก็คือสามารถเข้าต่อสู้แบบเบต้าได้เลยนะครับผมกับอีกอันนึง Join Match อันนี้ยังไม่เปิดนะครับเท่ากับว่าเราก็แค่เล่นได้แค่อันเดียวเนาะ โอเคครับเมื่อเราทำการเข้าเล่นนะครับเราจะต้องมารอเพื่อนนะครับมันจะเล่นได้ทั้งหมด8/8เนาะเท่ากับว่าเล่นได้ทั้งหมด8คนนะครับยังไม่เห็นบอทนะ เท่ากับว่าถ้าไม่มีผู้เล่นนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอนานหน่อยนะครับผม วันแรกๆที่เปิดทดสอบผมคิดว่าน่าจะเยอะอยู่แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ไปครับก่อนที่มันจะปิดตัวเบต้าผมว่าน่าจะน้อยต้องรอนานหน่อยนะครับผมถ้าใครไม่อยากรอก็ดูคลิปนี้ได้อย่างเงี้ยผมต้องเข้าเล่นแล้วเจอผู้เล่นแค่4คนนะครับไม่เต็ม8ถ้าต่ำกว่า4ไม่ได้นะยังไงก็3ก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะตอนนี้นะครับต้อง4เท่านั้นถึงจะสามารถที่จะเริ่มต้นเข้าเล่นได้นะครับผม เริ่มต้นมานะครับเพื่อนๆจะมีเวลาทั้งหมด6นาทีเนาะในการที่จะต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าผมเข้าเกมมาจะเป็นแค่4/4เห็นไหมนั่นคือรวมตัวเราไปแล้วนะครับไม่ครบ8นะครับมีทั้งพลังชีวิตแถบสีเขียวนะครับถ้าเราเริ่มกดยิงนะครับเราจะต้องใช้พวก Energy 100นะครับเกมนี้นะครับกำแพงก็จะบีบกลับมาเรื่อยๆแมปมันจะเล็กลงเรื่อยๆเนาะเหมือนกับเกม Battle Royale ทั่วไปเนาะถ้าเกิดเราอยู่นอกกำแพงเราก็จะเสียเลือดนะครับก็คือสีเขียวๆเราจะลดลงนั่นเองนะครับผมสีฟ้าน่าจะเป็น stamina ผมยังไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไรหรือเป็นน้ำมันรถนะหรืออะไรอันนี้ยังไม่เห็นนะครับเห็นแค่ถ้าเรายิงบ่อยๆ มันจะทำให้ไอตัวสีเหลืองลดลงนะครับผมการบังคับง่ายไม่ยากถ้าเล่นผ่านมือถือผมว่าน่าจะง่ายกว่านี้นะครับอาวุธณปัจจุบันมีให้เรา3แบบเนาะก็คือปืนเลเซอร์นะครับ จรวด RPG แล้วก็ปืนธรรมดาที่ยิงไม่จำกัดเห็นไหมครับแถบสีเหลืองลดลงเรื่อยๆนะครับเมื่อเล่นไปสักระยะหนึ่งยิงพักๆมันก็จะเพิ่มเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกะจังหวะหรือว่ามีทักษะพอสมควรในการยิงคู่ต่อสู้ให้ได้นะครับ สีแดงๆในแผนที่นั่นหมายถึงว่ากำแพงรอบนอกกำลังจะบีบเข้ามานะครับผมกล่องที่เป็นเครื่องหมาย question mark นั่นคือกล่องสุ่มของนะครับเราสามารถเก็บได้บางทีก็ได้เหรียญบางทีก็ได้ skill เพิ่มเข้ามานะครับเพื่อนๆก็สามารถเก็บได้นะครับลูกศรสีเขียวๆคือจุด ที่จะพาเราไปเจอกับ ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ โอเคตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วในหน้าจอนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดบางส่วนออกไปแล้วก็ไปเจอกับผู้เล่นเลยแล้วกันนะครับผม จากที่ผมสังเกตนะครับ เมื่อเราเสียชีวิต coin อะครับ ที่เราเก็บอะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าตายเนาะก็ไล่เก็บ coin ใหม่นะครับผมก็คือเหรียญซูนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับผมก็คือโทเค็นซูถ้าเราเก็บได้เยอะนะครับ เราก็จะเป็นที่หนึ่งในบอร์ดนะครับผม ก็คือจะได้มากสุดแหละ การฆ่าหรือการฟันกันหรือการชนะต่อคู่ต่อสู้หรือยิงให้ผู้ต่อสู้ตายอ่ะยังไม่นับนะ ผมยังไม่เห็นนะครับผม แค่มีโอกาสได้เก็บเหรียญจากคู่ต่อสู้ก่อนคนอื่นเท่านั้นเองเท่าที่ผมดูนะ นอกนั้นผมยังไม่เห็นนะครับผมทีนี้ไปลองสักด่านหนึ่งมั่งนะครับ จุดเขียวๆที่ผมผ่านอ่ะตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นการเติมเลือดนะ แต่ณปัจจุบันตอนที่เลือดผมลดอ่ะผมไปยืนนะครับมันก็ไม่ได้เพิ่มนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าต้องรอ หรือว่าต้องมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นกล่องเห็นไหมที่เป็นเครื่องหมายรูป question mark อ่ะเราก็เดินชนเดินเก็บไปก่อนก็ได้ครับ ระหว่างที่จะหาผู้เล่น map สร้างออกมาดีนะ เมื่อกี้เป็น map ทะเลทรายแล้วก็ป่าใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น map เมืองแบบคล้ายๆกับดวงจันทร์อ่ะหรือดาวอังคารก็ไม่รู้เหมือนกับเรายิงกันใน ดาวเคราะห์ครับแล้วก็มีเหรียญพวก <laughs> XRP ลอยอยู่ด้วยนี่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะครับผม เราก็พยายามเนี่ยหาผู้เล่นให้เจอนะครับ แล้วก็ไปซัดกับผู้เล่นซะ ตัวเกมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ที่เพื่อนๆเห็นใช้โล่เมื่อกี้เห็นไหม มันก็คือ skill เสริมที่เรารับเราเก็บได้จากกล่องนะครับ แล้วมันจะมีให้กด โอเคครับผม ปัจจุบันยังเปิดให้ทดสอบอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าเล่นได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ